สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ random นะคะกับหัวข้อคอนเทนต์ที่ช่วงนี้นะหมอโบก็จะเหมือนสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมานะคะเอาเป็นว่าอันนี้จะเป็น อี พี แรกของหัวข้อที่ว่าคำถาม ที่ตามหาคำตอบแล้วกัน คำถามที่ตามหาคำตอบ อี พี ที่หนึ่งนะคะหมายความว่ายังไง หมายความว่าช่วงที่คุณสุ่มเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณถามอยู่ในใจแล้วคุณได้คำตอบนะคะจากคลิปนี้อาจจะไม่ได้บังเอิญก็ได้ลองฟังดูก่อนว่าตรงหรือเปล่ากับพลังงานช่วงแรกถ้าไม่ตรงแสดงว่าอาจจะยังไม่ใช่คำตอบของคุณก็ปล่อยวางปล่อยผ่านไปแต่ถ้าฟังแล้วมันตรงก็คือเอาไป adapt ใช้นะคะเป็นแนวทางได้นะคะยังไงก็ปล่อย เอ่อเปิดใจให้เป็นกลางนะคะแล้วก็ทำใจให้สบายเวลาเราฟังอะไรที่มันเป็นแบบว่า แนวทางอย่างนี้เนาะโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมมาฟังคลิปนี้ อาจจะใช้ไพ่สองเด็กนะคะ ให้ นะขอดูพลังงานของคุณที่กำลังตามหาคำตอบภายในใจช่วงนี้นะคะ มีอะไรบ้าง <laughs> คำตอบภายในใจ ไม่ใช่คำตอบสิคำถามภายในใจของคุณนะคะที่อยากจะเหมือนถามถามทางแล้วกันเนาะ ไม่ใช่โยนหินถามทางนะเปิดไพ่ถามทางนะคะ อ่าพลังงานของคุณที่สุ่มเข้ามาเจอคลิปนี้อาจจะไม่บังเอิญก็ได้นะคะ มา ขอพลังงานห้าใบหลักก่อนนะคะ อุ้ยสามเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ สามเหรียญเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ สี่ สี่ถ้วย เหมือนคุณกำลังแบบว่าเข้าไปสู่การแบบประชุมนะคะกำลังประชุมกำลังแบบว่า ติดต่อเจรจาอะไรบางอย่างอยู่ในช่วงเวลาที่คุณเข้ามาดูเนี้ยนะคะหรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานน่ะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะหรือว่าไม่ไม่ว่าคุณจะติดต่อสื่อสารหรือว่า มีอะไรนะ มีการทำข้อตกลงอะไรใดๆอ่ะช่วงนี้นะคะอยู่ในพลังงานนี้อยู่ นะคะโอเคมันเหมือนคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการอยากอยู่ตัวคนเดียวแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะคะอาจจะเป็นคุณ หมอโบต้องบอกว่าการที่เราเนี่ย ได้อยู่ตัวคนเดียวมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายที่ทำให้คุณได้ ได้ใช้ช่วงโมเมนต์เวลาอยู่คนเดียวคุณสามารถที่จะคิดอะไรได้ออกนะคะที่มันเป็นตัวตน inner ภายในของคุณนะคะเออแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะสปิริตนำทางนะคะมันเป็น free will ของคุณด้วย คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหากับใครทะเลาะกับใครหรือเปล่านะคะแต่ในทิศทางเดียวกันน่ะคุณก็เหมือนได้รับโอกาสอะไรบางอย่างนะคะเหมือนเป็นเป็นโอกาสที่คุณอาจจะต้องฉวยโอกาสในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำแต่คุณลองเอามาพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนเหมือนรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณคิดถึงอดีตบ่อยนะคะคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆคนเดิมๆ คิดคิดวนไปวนมาทั้งๆที่มันแค่คิดนะแต่คุณไม่ได้แบบว่า อยากที่จะติดต่อเขาอะอยู่ดีมันก็คิดถึงจุดจุดนั้นเรื่องเรื่องนั้นขึ้นมาอย่างเงี้ย อืมนะคะ บางท่านบางคนมีเกณฑ์ที่จะกำลังเริ่มต้นใหม่หรือว่ากำลังจะเดินทางอย่างนี้ก็ได้หมอโบจะไม่บอกว่าคุณเป็นลัคนาราศีอะไร เพราะว่ามันเป็นคลิปสุ่มนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เหมือนมีโอกาสเข้ามาก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสในเรื่องของโอกาสในชีวิตของคุณแหละนะคะ ตอนนี้ถือสามเหรียญไว้อยู่ น่าจะกำลังแบบว่าไปในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะคะ ได้รับการ support ที่ดีเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูว่าคำถามภายในใจคุณมีอะไรข้องใจอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอให้ไพ่พันตาแนะนำ ณ ตอนนี้คุณคิดและข้องใจอะไรนะคะ เกี่ยวกับ timeless นี้ปัญหาไม่ใช่ปัญหาสิ อะไรที่คุณคิดอยู่ในหัว ที่คุณต้องการคำตอบนะตอนนี้นะคะ ขอห้า ขอห้าคำถามแล้วกัน ขอห้าความคิดของคุณนะ ว่ามันมีสิ่งใดบ้าง ที่ภายในใจของคุณต้องการคำ guideline นะคะ อันดับที่หนึ่ง อุ้ยทำไมขึ้นมาอย่างนี้ คำเตือนสัญญาณ การระมัดระวัง บางคนอาจจะเดินทางหรือว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ คุณมีคำถามในใจว่ามันจะดีไหมอ่ะ มันจะเป็นแบบสิ่งที่ไม่ดีไหม มันมีคำแนะนำอะไร มันมีสิ่งที่ฉันควรระวังไหมอ่ะ มันเหมือนคุณระแวงอ่ะ ตรงๆ คุณระแวงค่ะ คุณระแวงกับสิ่งที่แบบ เหมือน ณ ตอนนี้คุณมีความระแวงบางอย่างอยู่ในใจนะคะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดี ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรที่ มันอยู่ในความกังวลของคุณน่ะ ถ้าคุณย้ำคิดย้ำทำมันจะกลายเป็นจริง ดังนั้นเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากสิ่งสิ่งนี้ให้อย่าโฟกัสในสิ่งที่คุณระแวงในสิ่งที่มันไม่ดี เพราะว่าอะไรก็ตามมนุษย์นะคะ ถ้าเราย้ำคิดย้ำทำแต่สิ่งเดิมๆ มันจะเกิดขึ้นจริง แน่นอนถ้าเรารู้ว่าเราไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เราอย่าไปนึกภาพ ถึงความที่ไม่ดีบ่อย เนกาทีฟบ่อยอย่างเงี้ยนะคะ อ่า สิ่งที่สองของคุณคืออะไร การทำบุญนะคะ สิ่งที่สองคือเกี่ยวกับประเพณีนะคะศีลธรรมการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลานี้นะคะความคิดอยู่ในหัวเกิดขึ้นดีนะคะถือว่าดีนะถ้าคุณจะทำบุญทำบุญเกี่ยวกับเด็กอย่างเงี้ยก็จะดีเช่นกันนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กถวายสังฆทานนะคะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะเออ ไกล่เกลี่ยขึ้นมานะคะคำถามที่สามที่อยู่ในหัวคุณตอนนี้มันเป็นในเรื่องของการจัดการการไกล่เกลี่ยการประนีประนอมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนนะบางเรื่องก็ได้ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนต้องไกล่เกลี่ยนะคะเออหรือว่าเคลียร์ปัญหาในช่วงเวลานี้คุณเลยมีความกังวลนะ บริจาคเร่ร่อนทอดทิ้งขาดแคลนสิ้นหวังเอาละค่ะมีความรู้สึกทั้ง ทั้งท้อทั้งสิ้นหวังเกิดขึ้นด้วย อาจจะมีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะคำถามที่ห้าของคุณค่ะ อ่ะการเก็บออม บำเหน็จบำนาญสะสมตระหนี่โอเคค่ะ อ่ะเราจะมาถอดคำถามของคุณแล้วเราจะมาให้คำตอบคุณแล้วกันเนาะ อ่ะคำถามที่ ตามหาคำตอบของคุณนะคะ ในคลิปนี้ สิ่งแรกที่คุณกังวลอยู่ในใจนะคะ ในตอนนี้ขอดูว่ามันคืออะไร นอกจากความระแวงคุณระแวงอะไร คุณระแวงแล้วคุณอยากที่จะระมัดระวังมัน มันคืออะไรคะ อ่า การที่คุณจะไปปะทะกับใครสักคนหนึ่ง นะคะ คุณกำลังจะไปปะทะกับใครสักคนหนึ่ง หรือคุณกำลังจะเข้าไปสู่การ take action กับบางเรื่องแต่คุณระแวงนะคะ ขอคำตอบค่ะ คำตอบก็คือการปรับตัว อาจจะเป็นคนเดิมๆ เรื่องเดิมๆ สถานการณ์เดิมๆ อะไรก็ตามที่เราจะไปเผชิญหน้า คุณจะต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็สมดุลอารมณ์ของตัวเองให้มากที่สุด ระวังการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะถามหมอโบว่าควรระวังอะไรคะหมอโบ ควรที่จะระวังในเรื่องของการใช้คำพูดหรือการแสดงออกที่มันรุนแรง นะคะ flexible ดีที่สุดก็คือการปรับตัวนะคะ เอาละค่ะ คุณมีความกังวลมากๆว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะออกมาไม่ดี อย่างที่บอกอย่าคิดในสิ่งที่ยังไม่อยากได้ อย่าคิดในสิ่งที่ยังไม่อยากได้นะคะ ดังนั้นก็คือปรับความคิดใหม่เปลี่ยนโฟกัสใหม่นะคะ บางคนก็อาจจะที่กำลังแบบว่าแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หนี้สินหรือว่าคล้ายๆแบบ การกู้ยืมเหรอ หรืออะไรยังไงก็ตามอ่ะ บางคนมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เวลาที่เราอย่างที่บอก เวลาที่เรามีปัญหา ณ จุดๆนี้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ให้มันหลุดพ้นได้ภายในแค่คืนเดียวหรอกคุณ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แล้วคุณทำยังไงคุณถึงจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุด นั่นก็คือคุณจะต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างลงก่อน คุณจะต้องหาพื้นที่ที่เงียบๆแล้วก็สงบในการ ที่จะทำให้ความคิดในการแก้ไขปัญหาของคุณมันมันได้คำตอบที่ดีออกมานะคะ ดังนั้นอะไรที่มันเร้าหรือหรือว่ามันแบบอะไรนะ มารุมมาสุมเหรอคะ มารุมมาตุ้ม ไม่ใช่ภาษาไทย คือมัน มันอะไรนะ มันถาโถม เออ มันถาโถมเข้ามา สิ่งสิ่งนี้นะคะ เราจะต้องตั้งรับกับมันนะคะ เออ สิ่งที่คุณระแวงระวังอยู่ ถามว่ามัน มันจะเกิดขึ้นไหมนะคะ มันจะเกิดขึ้นไหมกับสิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณคิดเยอะมันเกิดแน่นอน ดังนั้นจะต้องปรับตัวแล้วก็ตั้งรับ take action กับมันนะคะ อ่ะ คำคำถามที่สองของคุณ มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำบุญ การทำความดี ขอขยายหน่อยนะ อ่า บางคนอาจจะ คิดในเรื่องของแบบเครียดในเรื่องของการทำงานการเรียนนะคะ การทำบุญทำเกี่ยวกับอะไรดี การทำงานการเรียน การทำบุญของคุณเกี่ยวกับการปล่อยนกหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเด็กอย่างที่บอกไปหรือว่าหนังสือ นะคะ หนังสือก็ได้นะคะ หนังสือบริจาคหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำเนาะ ถ้าคุณคำถามผุดขึ้นมาตอนนี้ ต่อมาคำถามที่สามของคุณนะคะ การไกล่เกลี่ยหรือว่าการประนีประนอมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันจะเป็นยังไง การไกล่เกลี่ยการประนีประนอม อ่า อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ขึ้นมาตรงๆเลยว่าอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อาอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องเงินเรื่องงานหรือเกี่ยวกับชาวธาตุดินธาตุไฟ คุณจะต้องใช้เวลานะคะ การไกล่เกลี่ยนี้ควรทำยังไง นอกจากรอบคอบแล้วนะคะ ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป ยังต้องตั้งสติรวมไปถึงใช้ความสามารถของตัวเองในการมีไหวพริบปฏิภาณในการเอาตัวรอดด้วย ถ้าคุณจะไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลานี้นะคะ ต่อมาคำถามที่สี่ในเรื่องของการ อ่าอะไรเนี่ย บริจาคเหรอ บริจาคหนังสือเก่านะคะ อ่า การทอดทิ้ง การสิ้นหวัง ตอนนี้คุณท้อมาก ท้อในเรื่องของเงินด้วย แล้วก็สถานการณ์เหมือนถูกทิ้งมาเหรอคะ ควรทำยังไง ปรับตัวจนนี้คุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่นำพาคุณไปเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ทำได้มันเป็น temporary เป็นไพ่ความสมดุล คุณจะเห็นว่า อ่า เทวดาเนี่ย นะคะ เท้าข้างหนึ่งของเขาเนี่ยแบบ อยู่บนบกข้างหนึ่งอยู่ในน้ำแล้วถ่ายเทน้ำทั้งสองข้าง คือการปรับความสมดุลทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ดังนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ คุณจะต้องแบบ เรียนรู้นะคะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือผู้คนนะคะ การเรียนรู้ก็คือการแบบเหมือนเรายอมรับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราไม่โทษอะไรนะคะ แล้วเราก็เรียนรู้นะคะ จากสิ่งที่เรา อาจจะเกิดขึ้นกับคุณโดยตรง หรือเกิดขึ้นกับคนทางอ้อมก็ตามนะคะ ขอดูเสริมนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสับสนนะ มันสับสน มันวุ่นวายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเรื่องมันเป็นร้อนๆอยู่อย่างเงี้ย อย่าใช้อารมณ์นะคะ เดมเพรสขึ้นมา เอาแหละ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านไปทุกอย่างจะ ลงลงล็อกลงรอยเข้าที่เอง นะคะ มี The Empress ขึ้นมาบอกนะคะ ในเรื่องของความสุขขึ้นมา ความสุขรอคอยคุณอยู่ ถ้าคุณขาดแคลนตอนนี้ ถ้าคุณมีปัญหาทางการเงินตอนนี้นะคะ หลังจากแบบสภาวะช่วงนี้ผ่านไปได้ประมาณ เอ่อ เลขหกขึ้นมานะคะ หกสัปดาห์ ประมาณเนี้ย หกสัปดาห์เลขหกขึ้นมา หก สัปดาห์วันที่หก หกวัน หกเดือน หกสัปดาห์ มันจะดีขึ้นมากๆ เอาละค่ะ บางคนก็แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของการสูญเสียบางอย่างผ่านมา ถูกหลอกถูกเทมาอย่างเงี้ยนะคะ พยายามอย่ายึดติดอยู่กับอดีตมากเกินไปนะ อย่ายึดติดกับอดีตมากเกินไป อดีตไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่ว่าอดีตคุณนั่งนึกถึงอดีตห้านาที คุณก็เสียเวลาแห่งอนาคตไปห้านาที ดังนั้นคิดดีๆ ว่ามันคู่ควรไหม มัน มันคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ อ่ะ การเก็บออมขึ้นมา judgment บางคนเนี่ยอยากที่จะ เหมือนเข้าสู่การเก็บเงินเหรอ เข้าสู่การเก็บเงินหรือว่าการ การวางแผนการเงินในอนาคตนะคะ อ่า การเก็บออมของคุณนะคะ หมอโบว่าถ้าคุณตั้งใจเก็บดีๆ คุณสามารถที่จะทำได้ บางคนอยากจะรู้ว่า เฮ้ย ฉันจะทำยังไง ฉันถึงจะมีเงินเก็บ นี่คือสิ่งที่คุณถามนะคะ คำถามคำที่ห้าของคุณ คุณอยากมีเงินเก็บ นะคะ คุณอยากมีแบบว่า เฮ้ย บั้นปลายของตัวเอง ฉันจะทำยังไงอย่างเงี้ย เออ นะคะ บั้นปลายของคุณนะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะเรียนรู้ในตอนนี้คือฟังเสียง กระซิบของภายในของตัวเอง ทุกคนจะมาจากตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า ต้องถามตัวเองว่าคุณต้องการทำอะไรก่อน ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวว่าคุณต้องการทำอะไร คุณอยากเป็นอะไร มันก็ยากมากนะคะ ที่คุณจะนึกถึง บั้นปลายของคุณได้ ดังนั้นตอนนี้นะคะ พยายามรู้ตัวตัวเองก่อน รู้จากไหน รู้จากภายในของคุณนะคะ แล้วก็ลงมือทำ ทุกอย่างมีก้าวแรกเสมอ รวมไปถึง อ่า การที่คุณจะสานฝันของคุณที่มันเป็นแบบว่า อนาคตของคุณ คุณก็สา- สามารถทำได้ แต่มันมีมาเกี่ยวกับจินตนาการเข้ามาเกี่ยวข้อง การใช้ your intuition ของตัวเองนะคะ บางคนแบบว่า เหมือนที่จะใช้ประสบการณ์จากการเรียนรู้ในอดีตก็ได้นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การแบบสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าการเก็บออมเนี่ย ไพ่มันออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า เฮ้ย ฉันทำยังไง ฉันจะมีเงินเก็บ ต้องถามตัวเองก่อนว่า ตัวเองอยากจะทำอะไร นะคะ ตัวเองอยากเป็นอะไร ตัวเองจะเก็บแบบไหน อย่างเงี้ยนะคะ โอเค นี่ก็คือคำตอบที่คุณได้รับ ทีนี้เรามาดูว่าคำแนะนำ ของคุณนะ ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ มีอะไรบ้าง คำแนะนำค่ะ ขอคำแนะนำ ห้าใบก่อน คำแนะนำ โอ้ ถ้าคุณกำลังรอคอยข่าวดี เหมือนคุณจะมีข่าวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จะได้ข่าวดีจากทางไกล หรือข่าวดีเกี่ยวกับการเรียน หรือว่าธุรกิจการงานที่คุณทำนะคะ โอเค มีเก้าคาถาขึ้นมา เหนื่อยหน่อยนะ ความรับผิดชอบเยอะนะคะ หนึ่งในสามเดือนนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามา การขยับขยาย แต่ว่าความรับผิดชอบทุกคนจะต้องมีนะคะ รับผิดชอบชีวิตทุกคนเป็นหมดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการควบคุม control ได้นะคะ การขยับขยายในสิ่งที่คุณหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บออม หรือว่าการสร้าง การเงิน หรือว่าการสร้างฐานะให้ตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆ บางคนเจอพรสวรรค์ของตัวเองแล้วนะ แต่บางคนถ้ายังไม่เจอนะคะ ก็ใช้ your intuition นะคะ อืม แล้วคุณจะตามหามันเจอนะคะ ภายในเนี่ย อีกไม่นานนะคะ เลขหกขึ้นบอกไปแล้ว อืม คำแนะนำของคุณเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ข่าวดีในเรื่องของการงานจะเข้ามา อาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากชาวธาตุลมด้วยนะคะ โอเค ต่อมาสุดท้ายและท้ายสุดขอ Divine Book นะคะ ให้คุณว่าคำแนะนำจาก Divine Book ของคุณ มีอะไรบ้างที่คุณควรรู้ตอนนี้ ขอแค่ หนึ่ง โอ้ย โทษที หนึ่งประโยค Divine Book ก็จะมีหลายเล่มเนาะหมอโบก็จะใช้เล่มนี้แล้วกัน อะไรดี เอาสุ่มแล้วกัน เปิดได้หน้าไหนก็ได้นั้นนะคะ คุณได้หน้า สองศูนย์เจ็ด นะคะ สองศูนย์เจ็ด คุณเอลี่ เดวิสัน นะคะ โอเค การที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครต่อใครในชีวิต คุณต้องเริ่มมีความสัมพันธ์กับตัวเองก่อน ปฏิบัติต่อตัวเองอย่างที่ปฏิบัติต่อเพื่อนรักที่สุด ปฏิบัติต่อตัวเอง อย่างที่ปฏิบัติต่อเพื่อนรักที่สุด ไม่ว่าคุณจะเจ้าเล่ห์ขนาดไหนก็ตาม <laughs> เชื่อฉันสิ ฉันทำแบบนี้ทุกๆวันเลย คุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใคร จงก็จงรักตัวคุณเอง เข้าใจไหมนะคะ เหมือนเขาบอกว่า การที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใคร ต่อใครในชีวิตคุณได้ คุณจะต้องเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อนนะคะ เออ อย่างเช่นอะไร คุณจะอยากมีความสัมพันธ์ มีเพื่อนที่ดี มีคนรักที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่าคู่ค้าธุรกิจที่ดีนะคะ เออ อยากที่จะเป็นคนที่ดูดี น่ารัก มีเสน่ห์ แล้วแบบมีคุณค่าในสายตาคนอื่น แน่นอนคุณจะต้องเริ่มมีความสัมพันธ์กับตัวคุณเองก่อนนะคะ การปฏิบัติต่อตัวเองนะคะ ที่เหมือนอย่างเช่นคุณรักใครสักคนนึง คุณต้องปฏิบัติอย่างนั้นกับตัวตัวเองก่อนนะคะ เออ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบว่าเจ้าเล่ห์ขนาดไหนหรืออะไรยังไงก็ตาม ให้เชื่อสิว่า อ่า คุณลองทำอย่างนั้นทุกๆวันนะคะ คุณลองทำอย่างนั้นทุกๆวัน ปฏิบัติดีกับตัวเองก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใคร จงรัก จงรักตัวเองก่อนนะคะ หมายถึงว่าก็จงรักตัวคุณเองนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกฎของแรงดึงดูดอีกหนึ่งสิ่งนะคะ เราก็แน่นอนอะเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ทัศนคติทัศนคติที่ดีกับตัวเราเองก่อนนะคะ มันจะทำให้พอเวลาคุณไปยืนอยู่จุดจุดหนึ่งที่มีผู้คนรายล้อมรายล้อมคุณนะคะ เขาจะมองออกว่าคุณน่าเข้าใกล้ขนาดไหนประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือ Divine Book สื่อถึงคุณอะตอนนี้ในสิ่งที่ไม่รู้ว่าคุณควรรู้หรือไม่รู้แต่มันเป็นคำไกด์ไลน์นะคะ โอเค ยังไงหมอโบก็ขอให้ใครสักคนที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญทุกคนที่เข้ามานะคะ ได้รับสารนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นของคุณและมีประโยชน์ก็ขอให้คุณทุกคนจงโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะคะ ยืนยันว่าคุณได้รับเมสเสจนี้แล้วนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ